คนส่วนใหญ่รู้ว่าพีระมิดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานขนาดใหญ่สำหรับฟาโรห์ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาจะได้เดินทางอย่างราบรื่นไปโลกหลังความตาย อย่างเช่นพีระมิดแห่งกีซ่าถูกสร้างขึ้นเพื่อฟาโรห์คูฟู แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือเทรนด์การสร้างพีระมิดทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่นี่พีระมิดโจเซอร์เมื่อประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ปีก่อน โครงสร้างขนาดใหญ่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อฟาโรห์โจเซอร์ผู้ปกครองในราชวงศ์ที่สามของอียิปต์ โครงสร้างนี้สูงจากพื้น หก ชั้น และสูงประมาณ หกสิบ เมตร ปัจจุบันเราต่างมองว่าเป็นโครงการสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง แต่สำหรับชาวอียิปต์โบราณ พีระมิดขั้นบันไดของโจเซอร์ เป็นเพียงการทดลองครั้งใหญ่ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นการทดลองเพื่อพัฒนาทักษะการก่อสร้างของพวกเขาให้สมบูรณ์แบบ ก่อนจะพัฒนาพีระมิดที่มีความทะเยอทะยานยิ่งกว่าเดิม การทำให้สูงกว่าเดิมเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก แต่ความลึกลับที่แท้จริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ดิน ในเขาวงกตใต้ดินของพีระมิดแห่งนี้ มีเครือข่ายอุโมงค์ที่ทอดยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรครึ่ง และนักวิจัยบางคนเชื่อว่าอุโมงค์เหล่านี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำที่ซับซ้อน ซึ่งอาจเปลี่ยนความคิดของเราเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดไปอย่างสิ้นเชิง มาพูดถึงระบบซับซ้อนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในซักคารากันดีกว่า รอบๆพีระมิดมีสิ่งที่เรียกว่าคูน้ำแห้ง ซึ่งเป็นร่องยาวที่กว้างถึง ห้าสิบ เมตร และยาวเกือบ สาม กิโลเมตร มันก่อตัวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบพีระมิด ร่องนี้มีความลึกเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ เมตร หากคุณนำดินและหินที่พวกเขาขุดขึ้นมาเพื่อสร้างคูน้ำนี้มารวมกัน ก็จะได้ปริมาตรมากกว่าพีระมิดขั้นบันไดประมาณ สิบ เท่า เป็นเวลานานมากที่ผู้คนคิดว่าร่องนี้เป็นเพียงเหมืองหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาขุดหินและดินเหนียวเพื่อสร้างพีระมิดขั้นบันได ก็ดูสมเหตุสมผลใช่ไหม แต่เมื่อลองดูให้ดีมันไม่เหมาะสักเท่าไหร่ ร่องนี้แคบและลึกเกินไปจนไม่เหมาะกับการทำเหมือง และเค้าโครงของร่องนี้ก็ไม่ตรงกับกระบวนการขุดหินของอียิปต์โบราณที่เรารู้จักเลย นอกจากนี้บางส่วนของร่องนี้ถูกคลุมด้วยเพดานหิน ซึ่งทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เป็นเหมืองหิน อีกทฤษฎีชี้ให้เห็นว่าคูน้ำแห้งมีความสำคัญทางจิตวิญญาณบางอย่าง มันอาจเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดวงวิญญาณของขุนนางมารวมตัวกันเพื่อรับใช้กษัตริย์ผู้ล่วงลับในปรโลก แม้แต่ในกำแพงยังมีช่องที่เป็นเบาะแสว่ามันมีเพื่อทำบางสิ่งเกี่ยวกับวิญญาณ แต่นักวิจัยส่วนใหญ่เชื่อว่าจุดประสงค์นี้น่าจะเกิดขึ้นในภายหลังจากที่ระบบที่ซับซ้อนนี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับโจเซอร์ คูน้ำนี้ถูกออกแบบมาเพื่ออะไรกันแน่ในปี สองพันยี่สิบ นักวิจัยได้เสนอแนวคิดที่น่าสนใจมาก เป็นไปได้ว่าคูน้ำถูกออกแบบมาเพื่อรวบรวมและจัดการน้ำโดยเฉพาะหลังจากฝนตกหนัก ซึ่งเมื่อพิจารณาจากที่ตั้งแล้วก็สมเหตุสมผล คูน้ำตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อาจเกิดน้ำท่วมได้ง่าย จากน้ำท่าที่มาจากที่ราบใกล้เคียง นี่อาจอธิบายได้ว่าทำไมคูน้ำจึงไม่ได้ถูกใช้สำหรับหลุมศพใหม่ๆ จนกระทั่งในภายหลัง เมื่อสภาพอากาศแห้งแล้งและไม่ค่อยเกิดน้ำท่วม เรื่องราวน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก เพราะร่องน้ำนี้ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบไฮดรอลิกที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าภายในโจเซอร์ ดูเหมือนว่าร่องน้ำนี้มีช่องหลายช่องที่แกะสลักจากหินอย่างประณีตและเชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์ มีแนวโน้มที่ช่องเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบบำบัดน้ำ ซึ่งน้ำจะไหลจากช่องหนึ่งไปยังอีกช่องหนึ่ง โดยจะสะอาดขึ้นเมื่อเคลื่อนที่ไปตามทาง ตอนนี้สิ่งต่างๆเริ่มเชื่อมโยงเข้ากับพีระมิดแล้ว โจเซอร์ที่ซับซ้อนมีทางเดินใต้ดินหลายทาง และนักวิจัยบางคนคิดว่าน้ำจากคูน้ำลึกอาจนำไปใช้ในการขับเคลื่อนระบบลิฟต์ไฮดรอลิก และลิฟต์พลังน้ำขนาดยักษ์นี้อาจใช้ในการยกหินหนักที่จำเป็นในการสร้างพีระมิด ลิฟต์ทำงานเหมือนภูเขาไฟ แต่แทนที่จะเป็นลาวา น้ำทำหน้าที่เป็นตัวยกแทน ลองนึกภาพหลุมขนาดใหญ่และลึกในพื้นดินที่ใจกลางของไซต์พีระมิด ภายในหลุมนี้มีแท่นไม้ขนาดใหญ่คล้ายแพขนาดยักษ์ที่สามารถเคลื่อนขึ้นและลงได้ เมื่อคนงานต้องการยกหินหนัก พวกเขาก็จะเติมน้ำลงในหลุม เมื่อระดับน้ำสูงขึ้น แท่นไม้ก็เริ่มลอยขึ้นและพาหินไปด้วย คล้ายกับลิฟต์ยักษ์ที่ใช้พลังงานน้ำ เมื่อหินถึงความสูงที่เหมาะสม คนงานก็จะเลื่อนหินออกจากแท่นไม้และเอาขึ้นไปบนพีระมิด แนวคิดคือน้ำจากร่องลึกจะไหลเข้าไปในช่องเหล่านี้หลังจากถูกทำความสะอาดและกรองแล้ว แท่นขนาดใหญ่ที่อาจทำด้วยไม้จะลอยขึ้นมาเมื่อน้ำเต็มช่อง ทำให้หินถูกยกขึ้นไปยังตำแหน่งที่ต้องใช้ในการก่อสร้าง เมื่อหินถูกวางเข้าที่แล้ว พวกเขาจะปล่อยน้ำออก ทำให้แผ่นไม้ลดระดับลงมาที่ด้านล่างเพื่อเตรียมยกหินก้อนต่อไป ระบบลิฟต์ไฮดรอลิกสุดล้ำนี้เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง เพราะทำให้กระบวนการการก่อสร้างทั้งหมดเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้แรงงานจำนวนมาก ดูเหมือนว่าชาวอียิปต์โบราณได้นำแนวคิดที่ว่าทำงานใช้สมองมากกว่าแรงมาใช้นะเนี่ย แต่แน่นอนไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ ผู้เชี่ยวชาญบางคนแย้งว่าพื้นที่ที่ใช้สร้างพีระมิดขั้นบันไดของโจเซอร์ ไม่สามารถกักเก็บน้ำจากฝนที่ตกเป็นระยะระยะได้เพียงพอที่จะรักษาระบบไฮดรอลิกที่ไม่ธรรมดานี้ ทฤษฎีหลักชี้ให้เห็นว่าในอดีตอาจมีทะเลสาบบางแห่งอยู่ใกล้ๆที่น้ำจะเพิ่มมากขึ้นหลังจากฝนตก และทะเลสาบแห่งนี้อาจส่งน้ำไปยังระบบไฮดรอลิกที่ซับซ้อน แต่ไม่มีการกล่าวถึงทะเลสาบดังกล่าวในงานเขียนของอียิปต์โบราณใดๆก็ตามดังนั้นนี่อาจเป็นเพียงสถานการณ์สมมุติมากกว่าจะเป็นความจริง และยังมีประเด็นเรื่องทำงานหนักด้วย จำได้ไหมที่ฉันบอกว่าวิธีนี้จะช่วยให้ช่างก่อสร้างในสมัยโบราณยกหินได้โดยใช้แรงน้อยลงมาก ก็นะ นั่นอาจไม่จริงทั้งหมด ตามที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าว การสร้างอุปกรณ์ไฮดรอลิกนี้อย่างเดียวเป็นงานที่หนักกว่าการเคลื่อนย้ายบล็อกหินโดยใช้แรงงานคนซะอีก และอย่าลืมว่าพีระมิดขั้นบันไดของโจเซอร์นั้นก็เหมือนกับพีระมิดเด็กน้อย เมื่อเทียบกับพีระมิดรุ่นหลัง หินที่ใช้สร้างพีระมิดของโจเซอร์มีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ สามร้อย กิโลกรัมต่อก้อน ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับบล็อกที่มีน้ำหนักมากกว่า สอง ตันครึ่งที่ใช้สร้างพีระมิดคาเฟรในเวลาต่อมา หากทฤษฎีการใช้น้ำยกของอันยอดเยี่ยมนั้นถูกตัดออกไป เราก็ยังจำเป็นต้องอธิบายว่าพีระมิดนี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไรในตอนแรก เพื่อตอบคำถามนั้น เราต้องย้อนกลับไปเล็กน้อยและพูดถึงแผนดั้งเดิมก่อนที่หลุมฝังศพโจเซอร์จะกลายเป็นพีระมิด แนวคิดเดิมคือการสร้างมาสตาบาแบบเรียบง่าย หลุมฝังศพประเภทนี้ค่อนข้างธรรมดาในสมัยก่อน ซึ่งเป็นโครงสร้างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หลังคาแบนที่มีด้านข้างลาดเอียง แต่หลังจากที่มัสตาบาดั้งเดิมสร้างเสร็จ พวกเขาก็ตัดสินใจขยายมันออกเล็กน้อย โดยเพิ่มชั้นต่างๆไว้ด้านบน จากนั้นพวกเขาก็เพิ่มชั้นต่างๆเข้าไปอีกเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นขั้นบันไดที่ไม่เหมือนกันหกขั้น โดยแต่ละขั้นมีขนาดเล็กกว่าขั้นก่อนหน้า และพวกเขาน่าจะทำทั้งหมดนี้โดยใช้ทางลาดในการยกหินหนักเหล่านั้น ไม่ใช่ลิฟต์พลังน้ำ ยังมีอีกมากที่เรายังไม่ทราบเกี่ยวกับพีระมิดขั้นบันไดของโจเซอร์ มันจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าระบบนี้ทำงานอย่างไร หรือมีอยู่จริงหรือไม่ แต่แนวคิดในการใช้น้ำช่วยสร้างพีระมิดได้เพิ่มความเข้าใจของเราเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ของอียิปต์โบราณเข้าไปอีกขั้นหนึ่ง แนวคิดนี้ช่วยเตือนใจเราได้อย่างดีว่า ผู้สร้างพีระมิดเหล่านี้ฉลาดและมีไหวพริบเพียงใด โดยมีการใช้ภูมิทัศน์ธรรมชาติ และพลังของน้ำสร้างอนุสรณ์สถานที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์